นี่นะตอนนี้มืดแล้วท่านผู้ชม เหมือนเนี่ยนี่ลายไม้เนี่ยเหมือนเลขเลย ท่านผู้ชมถ่ายให้ดูเนี่ย
มองเห็นเลข เลข
ลายไม้ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะวันนี้เรามาอยู่ที่วัดสว่างอารมณ์ท่านผู้ชมจะไปขอเลขกับแม่ตะเคียนเจ็ดร้อยปีด้านในนะไป ดูกันว่าจะได้เลขอะไรวันนี้มาอยู่ที่วัดสว่างอารมณ์จังหวัดนครปฐมนะครับผู้ชมนะวันนี้ ไปดูเลขตรงนี้เป็นเลขของเจ้าแม่เจ็ดร้อยปีท่านผู้ชม วันนี้มืดมากเลยนะ เดี๋ยวเราขอเลขตรงนี้ นะครับเป็นแม่ตะเคียน วันนี้ผมเอาไปฉายมาด้วยนะ เอาทองนี้ อันนี้เป็นแม่ไปด้านหน้า
มันต้องไปส่อง
นี่เขาจะเป็นคล้ายๆ เขาไว้ตั้งไหว้นะท่านผู้ชมเนาะ
ปิดไปเลย ปิดไปเลย
นี่นะครับเป็นแบบนี้เนาะ ก็จะมีเรากุมารเยอะแยะไปหมดเลยท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปขอเลขตรงนี้กันนะเอามานี่ เป็นเลขตรงนี้ดีกว่าแม่ตะเคียนท่านผู้ชม แม่ตะเคียน เดี๋ยวดูก่อนมีแป้งหรือเปล่าท่านผู้ชมมาทางนี้ ท่านผู้ชมลองลองลองส่องไปนี่เห็นไหม อันนี้นะเป็นเจ้าแม่กาลีเหมือนกันด้านในเป็นแม่ตะเคียนอยู่ด้านในนู่น ชุดเยอะมากเลยนะท่านผู้ชมนู่นนู่นนู่นทั้งสองสามราวเห็นวันนั้นผมคุยกับเจ้าของคนที่ดูแลที่นี่ท่านผู้ชมเนาะ เยอะมากมายนะครับเยอะมากนะเห็นไหม นู่นนะ ไฟไม่ถึงนะครับ นี่นะ ตอนนี้มืดแล้วท่านผู้ชมมาส่องขอเลขกันก่อนท่านผู้ชม ไหว้
พี่เขย่าเซียมซีเลยไฟเขียว
ไหว้แม่ก่อนดีกว่า
พี่ไปไหม ปิดเลย
อ่ะท่านผู้ชม ขอพรเด้อสาธุสาธุ สาธุ ขอโชคด้วยนะครับแม่เจ้าแม่นะครับ เจ้าแม่นี่มาจากกาญจนบุรีท่านผู้ชมเนาะที่เขาเอามาเนาะ วันนั้นผมคุยกับคนที่ดูแลนะเขาบอกว่ามาจากกาญจนบุรี นะลองขอโชคขอลาภดูอันนี้ก็เคยมาขอครั้งหนึ่งนานมากท่านผู้ชมตั้งแต่ปีสองปีแล้วมันมาที่นี่นะเดี๋ยวลองดูวันนี้จะเป็นเลขอะไรจะได้เลขอะไรเดี๋ยวเราลองเขย่าเซียมซีก่อนนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวก็จะไปขอที่ขอนให้นะครับ มาท่านผู้ชม มาทีเดียวสองตัวเลยท่านผู้ชม ตัวอะไรเอ่ย ท่านผู้ชมดูดิ มาสองตัวเลยครับ เป็นเลขอะไรฮะ
เดี๋ยวก่อน สองสองหก
สองสองหกนะครับสองสองหกท่านผู้ชมเห็นหรือเปล่า
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะ
สองสองหกนะครับ
เออสองสองหกเห็นแล้ว
อืม โอเคเนาะท่านผู้ชมนะ สองสองหกนะครับที่นี่เป็นแม่ตะเคียน ไปขอที่ ที่ขอนดีกว่าท่านผู้ชมตรงนี้เป็นขอนด้านหลังใช่ไหม เป็นขอนนะครับด้านหลัง
เลขอยู่นี่
ขอนใหญ่มากเลยนะ
อืม
เฮ้ย มีเลขอยู่นี่
อ๋อเห็นอันนี้ไงอ๋อเห็นนี้
นี่ ไหน
เออนั้นเหมือนเหมือนเลขอะไรไม่รู้เรียงใส่หกสองห้าหรือสองหกอะไรไม่รู้
นี่
เห็นสองห้าหรือสองหกพี่เห็นอะไร
นี่นี่ดูชัดๆดูที่กล้องกล้องไม่ได้ลงไม่ได้ลงนี่เลยไปลงนู่นหมดเลย ส่องมองที่กล้องดิออง จิ้มดิจิ้มดิชัดไหมเนี่ย นี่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 เห็นไหมตรงนี้นี่
อยู่ที่ฝั่งโน้นดิ นี่นี่ไม่ใช่ ไม่ใช่เออนี่ มันเห็นอยู่นี่เมื่อกี้แบบๆอยู่ สองห้าหรือสองหกอะไรไม่รู้ที่นี่ พี่เห็นไหม
ไม่เห็นนะดิ เห็นตรงนี้เนี่ย
นี่นี่นี่สองแปดหรือสองหกสองหกหรือสอง
เนี่ยตรงนี้ เห็นแปดหกมั้ง เฮ้ยตรงนี้ตัวห้าตัวเริ่มเลยเอานี่ นี่นี่นี่ ห้าตัวใหญ่เลย เนี่ยอยู่ในกล้องนี่ห้าตัวเริ่มเลย แต่ตรงเมื่อกี้เห็นแปดหกนะนี่นี่ตรงเนี้ย นี่เห็นตรงนี้ อันนี้ส่องไปส่องมาก็เหมือนเลขมาแล้วนี่นะ เห็นไหม เหมือนเลขเหมือนกันนะเนี่ยเหมือนสองห้าหรือสามห้าหรือสองสามเหมือนกันเนาะตรงนี้เนี่ย เนี่ยเหมือนเลขไหมเนี่ย
มันเลขหกอะไรนะ
เหมือนเนี่ยนี่ลายไม้เนี่ยเหมือนเลขเลย ท่านผู้ชมจะถ่ายให้ดูนี่
อ๋อเห็นเลข เลข
ลายไม้ตรงนี้ท่านผู้ชมคล้ายๆเลขเหมือนกันเนาะ
พี่เห็นไหม
เดี๋ยวที่เอามาทางนี้ ถ่ายให้ดูนะท่านผู้ชมนะ เนี่ยท่านผู้ชมดูดิ ตรงไหนเหมือนเลขบ้างท่านผู้ชมผมเผอิญวันนี้เราไม่มีแป้งมาเนาะสังเกตจากลายไม้แล้วกันท่านผู้ชมเนาะ ลองลองดูฝั่งนู้นมีแป้งป่ะลองไปเดินดูฝั่งนู้นดิ น่าจะมีแป้งมานะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราเอาแป้งรูปให้ดูนะดูก่อนว่ามีแป้งเปล่าน่าจะมีนะครับ นะมีลักษณะคล้ายเลขเหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยวลองเอาแป้งลงจะรูปให้ดูท่านผู้ชมเนาะ เออ
ไม่มี
ท่านผู้ชมลองสังเกตดีๆนะครับตอนแตะก่อนเนี่ยเราไปที่วัดที่ตรงอ่า วัด กำพร้าท่านผู้ชมเนาะมีเลข อยู่ท่านผู้ชมเนาะลักษณะคล้ายแบบนี้เหมือนกันนะท่านผู้ชมที่วัดกำพร้าเนาะแล้วเราก็ตีเลขกันได้ถูกต้องด้วยนะท่านผู้ชมตรงนี้ถ้าเราสังเกตดีๆนะเลขนี้ก็คือเลขห้านะเห็นไหม มีลักษณะคล้ายเลขห้านะ เลขห้าตัวหนึ่งละเห็นไหมท่านผู้ชม เนาะ ใครเห็นเลขอะไรบ้างท่านผู้ชมเราเห็นเป็นเลข ห้า แล้วก็ อันนี้จะเป็นเลขสามได้ไหมวนมาอย่างนี้มาเลขสามได้ไหม ห้ากับสาม สังเกตดีๆก่อนเนาะจริงนี้ถ้ามีถ้ามีแป้งนี่โอเคเลยนะท่านผู้ชม เนาะ เรายังไม่เจอแป้งนะท่านผู้ชมปกติจะมีแป้งวางอยู่ด้วยนะ เวลาเรามานะท่านผู้ชมเนาะ ท่านผู้ชมสังเกตดีๆนะครับตรงไหนเป็นเลขที่เราพอจะ ให้เราไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้บ้างท่านผู้ชมลองสังเกตกันดีๆนะครับ ตรงนี้เหมือนเลขห้าเห็นไหม มีค่าลักษณะเลขห้าจริงๆ ตัวใหญ่ๆนี่อาจจะเป็นเลขสามก็ได้เนาะ นี่เลขห้า
พี่เห็นเลขหกสามพี่
ฮะ โอเคท่านผู้ชมตรงนี้ใครเห็นเลขอะไรบ้างนะ เดี๋ยวเราจะไปส่องให้ดูอีกจุดหนึ่งที่ชัยทัศน์อองเจออยู่ตอนนี้ท่านผู้ชมเนาะไปดูกันนะครับลองสังเกตตรงนี้ไปด้วยนะท่านผู้ชมที่รับชมอยู่นะครับอย่าลืมสังเกตเลขตรงนี้ด้วยละกันนะครับ ท่านผู้ชมวันนี้มาวังเวงมากแล้วมาสองคนกับชัยทัศน์อองนะฮะ ใน ท่านผู้ชมดูชัยทัศน์อองเห็นเป็นเลขหกสามโอ้นี่ไงเจอแล้วโอ้โอ้โอ้ใช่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  ท่านผู้ชมนี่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 
เหมือนดำๆมันเหมือนเลขหก
ดำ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 
อุ๊ย
นี่นะ นี่นะ ไหนเอานี่นี่นี่ท่านผู้ชมนี่นี่นี่
เห็นไหม
นี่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 
เลขหก
หกสามนะ ลักษณะมันเป็นเลขหกสาม ท่านผู้ชมแต่ตรงกลางมันมีจุดดำๆด้วย เนาะโอ้โหศูนย์นะ ไม่ศูนย์นี่เลขอะไรดี ไม่ใช่ศูนย์นะเลขอะไรดี
เห็นไหม
อืม
เห็นอยู่ใช่ไหม
แต่ไฟมันเหลืองๆว่ะ อองไฟอองส่องดิเออ
ตัวเลขหกสาม
อืม นี่นะเลขที่ชัดอองบอกเป็นเลขหกสามท่านผู้ชมตัวนี้นะนี่นี่ นี่นะ หกสาม เห็นเป็นตัวอะไรกัน หกสามหรือเปล่าถ้าดูไกลๆเป็นหกสามเนาะออง
อืมถ้าดูใกล้ๆมันไม่เหมือนเลข
มันไม่เหมือนเลขนะท่านผู้ชมจริงๆถ้าเรา เรามองกันเนี่ยมันเป็นเลขหกสามเลยนะดูนี่อย่างเงี้ย เนาะ อืม หกสาม ชัดๆนะท่านผู้ชม โอ้ ไม่ชัดเลย
เห็นไหม
นี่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 ตรงนี้นะผู้ชมนี่เห็นไหม หกสาม
หกสาม
นะครับหกสาม เนาะ
อืม
ชัดแล้วแหละตัวนี้แหละตัวเดียวเลยท่านผู้ชมเห็นแล้วเอาเลยนะครับท่านผู้ชม หกสามนะครับ เอาตัวเดียวนี่ฮะหกสามที่เห็น ตีเป็นเลขหกสามนะครับตัวกลางไม่แน่ใจเล็กๆ
หกสามหกก็ตีเป็นเก้าก็ได้
ใช่หกสามเก้าสามก็ได้นะท่านผู้ชมเนาะ โอเคตามนี้นะครับ โอเคเห็นแล้วนะท่านผู้ชมเนาะ เอาดูอีกทีแล้วกันอ่ะ หกสาม
เห็นหกสาม
อืมหกสามนั่นแหละ ไม่รู้ว่า นี่นะ
อืม
เอาให้ดูอีกครั้งท่านผู้ชมจุดนี้นี่นี่จุดนี้นะ ที่เราเรียกว่ามันจะเป็นหกสามนะครับก็ สังเกตดีๆนะท่านผู้ชมนะว่าจะมีตัวไหนอยู่ในนั้นอีก นะ ที่เลขหกสามนะเราเห็นตรงนี้ท่านผู้ชมนะตรงนี้คือถ้าอยู่ในกล้องท่านผู้ชมอาจจะมองไม่ค่อยชัดนะมันเป็นหกสามแต่ว่าเราดูห่างๆหน่อย เป็นเลขหกสามแน่นอนนะครับเลขหกสามแน่นอน
หกสามเก้าสาม
อืม โอเคเนาะท่านผู้ชมได้เลขตามนี้นะครับ ไปนะครับ ท่านผู้ชมเมื่อกี้เราก็มาขอเลขเมื่อกี้นะ เลขตรงนี้ที่เราเห็นนะมีจุดจุดหนึ่งท่านผู้ชมที่ผมน่าสนใจมากเลยนะที่มันเป็นเลข สองปุ๊บมันเลขเป็นหกแปดใช่ไหม มันเหมือนหกแปดหกหกแปดท่านผู้ชมแล้วก็มานี้ถ้าอองเห็นจุดนี้เป็นเลขหกสามแต่ในจุดที่มันเป็นเลขหกสามท่านผู้ชมมันมีจุดเล็กๆอยู่ไม่แน่ใจว่าเป็นเลขอะไรเนาะก็หวังว่าท่านผู้ชมทุกท่านจะช่วยกันตีมาแล้วกันว่าจะเป็นเลขศูนย์ก็เป็นได้เนาะแล้วตรงเมื่อกี้เขย่า เซียมซี นะเขย่า เซียมซี ได้เลข สองสองหกนะครับก็จะเป็นสองจุดสาม อ่าสองสองชุดนะท่านผู้ชมเนาะก็มีสองสองหกที่เขย่า เซียมซี กับเลขหกสามและจุดหนึ่งที่ด้านบนก็จะเป็นแปดหกหกแปดท่านผู้ชม อืม ได้เลขตามนี้เนาะวันนี้มาอยู่ที่วัดสว่างอารมณ์ท่านผู้ชมกับเจ้าแม่ตะเคียนเจ็ดร้อยปีนะครับก็ได้เลขตามนี้ อ้าวท่านผู้ชมตอนนี้เรากำลังจะเดินทางกลับแล้วนะครับก็ยังไงก็ลืมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรา ทีมงานคนส่องเลขด้วยวันนี้ก็จะเดินทางกลับแล้วมาอยู่ที่จังหวัดนครปฐมนะครับเป็นวัดสว่างอารมณ์ท่านผู้ชมที่สนใจอยากจะมาเที่ยวแล้วก็มาทำบุญที่นี่ก็ได้ท่านผู้ชมเนาะก็มีหลายๆจุดที่ให้ท่านผู้ชมทุกท่านมาขอโชคขอลาภด้วยแล้วเนาะอย่าลืมอย่าลืมติดตามรับชมคลิปวิดีโอของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปวิดีโออื่นๆด้วยแล้วกันเนาะขอบขอบคุณนะครับแล้วอย่าลืมช่วยกันแชร์ให้พวกเราด้วยโอเคไปแล้วนะครับบ๊ายบายครับ